ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง สาม Man Channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น ฮีโร่นะครับผม tank support นะครับผมฮีโร่ support แห่งยุคเลยนะครับผมนั่นก็คือทาชินะครับผม อ่าคือยุคนี้ต้องเป็นทาชิเลยนะครับผมคือ ด้วย skill ที่เป็น True Damage นะครับผมแบบได้ดาวง่ายมากผมลองเล่นเป็น สาย fighter ยืนเลนแล้วนะครับผมลองไป jungle ดูแล้วแต่ว่า สายแทงนี่คือแบบว่า god มากๆเลยนะครับผมได้ดาวมาแบบรัวๆเลยนะครับผมมาดูในส่วนของไอเทมที่ผมใช้นะครับผม โอเคมาดูในส่วนของไอเทมนะครับ นี่นะครับผมนี่คือไอเทมที่ผมใช้นะ ก็จะมีล้างสถานะนะครับผมรองเท้า กันเวทนะครับผมแล้วก็เกาะ slow เกาะกันเวทแล้วก็ตัดเลือดนะครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะออกเป็นตายเกิดนะเพื่อนๆต่อไปนะผมมาดูในส่วนของ rune ที่ผมใช้นะ rune ที่ผมใช้นะผมจะเป็น rune tank นะครับผม ก็จะมีโพเวทนะครับผมสิบเม็ด แล้วก็จะมี Golden Body นะครับผมอีกสิบเม็ดแล้วก็ จะมี Protect นะครับผมอีกสิบเม็ดนะครับเพื่อนๆต่อไปมาดูในส่วนของพลังแฝงนะครับผม พลังแฝงที่ผมใช้นะก็จะเป็นพลังแฝงสีเขียวนะผมขนมชั้น แล้วก็จะมีสีฟ้าฮิวเลือดแล้วก็จะมี ลด cooldown นะครับผมนี่นะเพื่อนๆ โอเคครับผม อันนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีคลิปดีๆต่อไปนะครับเพื่อนๆโอเคอันนี้ผมก็มาโซนให้เพื่อนก่อนนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นแก๊กนะครับผมเราต้องมาเช็คพุ่มนะ ทั้งแก๊กทั้งลิกเตอร์นะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆอันนี้โอ้โหเพื่อนเราโดนแล้วนะครับผม โอเคเพื่อนเรา flicker หลบได้นะครับอันนี้ คือสำคัญมากนะผมเพื่อนเราต้องฟาร์มได้นะป่าเราเราต้องโซนไว้ก่อนนะเพราะแก๊กจะมาดึง buff ฟ้านะผมโอเคเรา ถ้าเรามี skill นะผมเราช่วยเพื่อนเคลียร์ buff ฟ้าได้นะครับอันนี้ เราต้องโซนไปก่อนนะครับ โอเค เราต้องตามแก๊กเลยนะครับผมอันนี้ เพื่อให้ป่าเราสบายที่สุดนะครับผม เพราะว่าไวโอเลตก็ ยืนเลนชนกับไฮยาเตะนะครับผมก็ยังพอรับกันได้นะอันนี้ โอเคเราก็มาโซน buff แดงครับดึง buff แดงออกมานะครับอันนี้ โอเคแก๊กยังไม่ไปไหนนะครับผมจะรอ จะรอเอาอเลสเตอร์นะครับผมแต่อเลสเตอร์ผมลงไปเติมล่างนะโอเคผมมารับ creep กลางนะครับป่าผมไม่มารับนะ โอเคเราต้อง โอเคเข้ามาป่วน buff แดงแล้วนะครับอันนี้ เราต้องไล่ออกไปนะอันนี้ ทางแก๊กทางอิลูเมียเลยนะครับผม โอ้โหเพเราโดนแล้วนะครับอันนี้ โอเคผม skill หนึ่งไปนะครับอันนี้ โอเคเพนผมเข้าสวยนะครับอันนี้ ผมกำลัง skill หนึ่งเข้าไปนะครับได้ไหมเรียบร้อยครับ first blood ครับอันนี้เขาเข้ามาลึกไปเลยนะครับโอ้โหซิล เราเรียกผมโอ้โหตายนะช่วยไม่ได้ โอเคครับซิลไม่ได้กลับนะครับอันนี้ อืมฆ่าไปนะครับผมอันนี้ โอเคผมฝาก skill หนึ่งนะครับผมอันนี้ โอ้โหทีมผมบวกสวยมากนะเมื่อกี้ถ้าผมมี ulti นะครับผมเมื่อกี้บอกเลยฮาเตะไม่ได้กลับบ้านดีๆนะผมอันนี้ โอเคครับผม fight นี้คุ้มนะครับอันนี้ เริ่มเกมนะครับผมล่อไปสองตัวนะครับเพื่อนๆโอ้โหทาชิผม น่าจะมานะผมตานี้โอเค ผมไปเติมไวโอเลตก่อนนะครับผมอันนี้ อาเลเตอร์ผมกำลังไปรับ creep กลางนะ ผมต้องไปเช็ค มังกรกันนะครับผม โอเคนะครับโอเคลากมังกรออกมาก่อนนะครับผม โอ้โหแก๊กมาก่อนนะครับอันนี้ น่าจะไม่ได้เอานะเพื่อนๆอันนี้ มาคู่เลยนะครับผมโอ้โหไวโอเลตผมโดนอีกนะครับอันนี้ โอเคผมโซนให้ก่อน ผมต้อง ulti ก่อนนะครับผมเพราะว่าเยอะจริงๆโอเคผ่าท่าแรกไปนะครับผม เขามาเติมกันค่อนข้างเร็วนะครับผมมีลิกเตอร์ด้วยนะ โอ้โหคิวก่อนผมไม่รู้รับ damage ได้ไหม โอ้โห มาค่อนข้างเยอะนะครับผมผมต้องกลับก่อนนะกับไวโอเลต มากันค่อนข้างเยอะนะครับผมทีมทีมเขาค่อนข้าง เติมกันเร็วนะครับเพื่อนๆ แต่ทีมเราก็รับได้ดีนะ โอเคผมจะลงไป กันล่างนะครับผมอันนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับเสียมังกรเพื่อนๆ เมื่อกี้ทีมผมเลือดเหลือตัวละนิดละหน่อยนะผม ก็คือถ้าเรากันไม่ได้เราก็กลับเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปฝืนแบบว่าเราไปแจกเพิ่มอะไรอย่างนี้นะให้เขารวยไปอีก โอเค แล้วคิวหนึ่งต่อไปนะครับอันนี้ แก๊กจะตายนะผม นี่ครับผม อืม ตี passive พอดีนะเพื่อนๆครบสี่ทิศนะ โอ้โหแก๊กทน damage ไม่ได้นะผมร่วงไปก่อนนะ ulti ของเรานี่คือเราจะใช้เปิดไฟก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าเราจะฟันให้ครบสี่ stack ก่อนก็ได้นะเราใช้ท่าหนึ่งไปก่อนแล้วก็ ulti เราใช้ได้สองรอบนะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้นะโอเค เรียบร้อยครับจับสวยเลเตอร์นะผมอันนี้ ยังไงก็ตายนะเพื่อนๆผมมัน ติเข้าไป ท่าหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โหไม่ตายนะนี้โอ้โหผมโดนอีก ผมต้องท่าหนึ่งสวนนะครับสไลด์นะผมผมจะออกอีกทางนะเพื่อนๆโอ้โหไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโอ้โหเยอะมากฮายาเตะตีวืดแล้วครับผมอันนี้ผมจะถอยได้หรือเปล่า ล็อกๆนะครับโอ้โหแก๊กตัวนี้เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอเคครับเรามาแก้มือกันใหม่นะโอ้โหเมื่อกี้มัน มันเยอะจริงๆนะผมโดนปิดเยอะไปหน่อยเพื่อนๆโอ้โหแก๊กตัวนี้นี่ทำเล่นนะครับผมดึงแม่นอยู่นะแก๊กตัวนี้ ผมหลบท่าแรกฮายาเตะไปแล้วนะเขายังอุตส่าห์ดึงโค้งๆโดนผมอีกนะเพื่อนๆโอเคผมจะล้านนก อดนะครับเพื่อนๆโอเคเราโซนให้ ไวโอเลตเราเกิดนะเพื่อนๆอันนี้เราก็โซนไปนะ ฮายาเตะค่อนข้างห้าวเลยนะครับผมอันนี้โอเคฝากท่าหนึ่งไปนะครับ โอ้โหแก๊กอยู่ในพุ่มนะผมยังไม่ได้เช็คนะ เฮ้ยโอ้โหแก๊กตัวนี้นะผมขอให้ได้ดูดอย่างเดียวเลยตัวนี้ สายดูดนะครับผมไม่ใช่สายดึงนะดึงไม่ค่อยจะโดนนะแก๊กตัวนี้เรียบร้อยครับกระโดดมาอย่างนี้ฮายาเตะเรียบร้อยครับ โอเคจะได้ไหมเพื่อนได้ไหมไม่ผมตีเปิดให้การป้อมนะครับผมอันนี้ โอ้โหไม่มีใครตามนะ ถือว่าไม่รู้กันนะตอนนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เล่นลึกนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้าไปเมื่อกี้เพื่อนตามนี่เผื่อตายกันหมดนี่เหงาโอ้โหผมโดนโอ้โหผมถอยไปได้ก่อน โอเคผมท่าหนึ่งต่อไปนะผมเคนผมเข้าแล้วนะ โอ้โหโดนสับสวนมีแข็งนะสวยอ่าติวแข็งคืนไม่อย่าป่าท่าแรกไป เรียบร้อยครับเราเลดยิงแตกนะ โอ้จังหวะนี้เล่นเสียงอื้อหือโดนซ้อนอีกแล้วครับเพื่อน ถอยก่อนนะครับผมอันนี้ ไม่ไหวนะครับ โอเคจะวาร์ปกลับนะครับ โหเพื่อนๆคีปชนด้วยโหไฮยาเตะจะตีป้อมไม่ได้ผมตัดสินใจอยู่นะครับผมอันนี้ เพราะผมว่ามีอันตีนะเพื่อนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเท่าที่ไหว โหไฮยาเตะจะได้ผมนะผมท่าแรกไปก่อนต้องอันตีสวนเรียบร้อยครับอย่างนี้สวย อาเลเตอร์จับข้างหลังให้เรียบร้อยนะผมดวลกับแก๊กนะครับฟันฟันฟันเรียบร้อยครับผม อดดูดไปดิหนู อิลูเมียไหมครับโหผมล็อกหลบนะครับท่าแรกไป โอ้โหที่เหลือผมฝากเพื่อนนะผมผมเคลียร์นกดีกว่า โอเค นี่นะครับผมคือความโกงของทาชินะผม ฮีโร่แบบโกงตายนะเพื่อนเมื่อกี้จังหวะแบบทางแก๊กดึงแล้วฮาเตะมานะผมกระโดดกลางอากาศแบบหล่อๆเลยนะลงมาเมื่อกี้ ก็รอดไปนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ โอเคครับผมจะเอาป้อมแล้วนะ ไม่รู้ว่าฮายาเตะจะมาทันหรือเปล่า โอเคครับไม่ทันครับอันนี้ ป้อมแตกไปนะ ผมรีบเคลียร์มังกรก่อน โอ้โหโดนเช็คครับผม จะเอาได้ไหมเอ่ย สั่งโอเลตถอยก่อนนะครับผม เพราะว่ามีแก๊กโซนนะครับอันนี้ โอเคผมไปเคลียร์ wave ล่างก่อนนะ เคลียร์ให้ไปไกลๆก่อนครับผมอันนี้ ถ้าเพื่อนเราไปเติมแล้วเห็น creep ว่างนี่อย่าปล่อยนะเพื่อนเงินทั้งนั้นนะครับผมอันนี้เราค่อยไปเติมก็ได้นะเพราะทีมเรา จังหวะกำลังได้เปรียบนะครับผม โอเคผมลากมังกรออกมาก่อนนะครับอันนี้ เข้ามีคนมาช่วยตีนะครับอันนี้คิวก่อนนะครับเราก็เอาเลยครับผมอันนี้ โอเคทีมเรากำลัง ไม่มีคนเติมกลางนะผมต้องรีบเดินไปก่อนนะ ไปทันไหมไปทันไหมไปทันไหมเนี่ยครับผมนี่ครับอันตีขู่ไปได้เลยนะ ท่าแรก skill สไลด์ไปนะเพื่อนๆเอาอีลูเมียช้านะผมตายไหมจับคนช้านะผมเรียบร้อยครับช้าจับคนช้าหนึ่งนายนะผมอันนี้เรียบร้อยนะครับอีลูเมีย โอเคครับผมมาโซนกลางต่อนะ เจอคู่อริผมเลยนะครับฮายาเตะนะครับผมอันนี้ ผมตีเป็น true damage นะครับเขาก็ true damage เหมือนกันนะผมแต่ผมจะโดนนี่ผมจะเจ็บกว่านะ โอเคผมทำได้เคลียร์ๆไปนะครับอันนี้ โอเคครับผมได้ เกาะ slow นะผมอันนี้เกาะฟ้านะผมไปเติมข้างบนนะครับผมอันนี้ โอ้คิวกอดข้างล่างผมร่วงนะครับผมอันนี้ โอเคผมมาเติมข้างบนแล้วครับผมอันนี้ โซนๆไปก่อนนะครับอันนี้ เกมยังทรงๆนะเพื่อนๆไม่มีอะไรเราก็เช็คพุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนมาหรือเปล่านะ ไม่มีนะครับผมอันนี้ ตอนนี้บนฟรีอยู่นะครับผมอันนี้ผมจะมาเอาป้อมกลางกันนะ ไม่ได้นะผมต้องกลับไปกันนะอิลูเมีย กันค่อนข้างเก่งนะผมโอ้โหตอนนี้ อยู่กอดผมกันทันนะ ไฮโอเตะเช็คพุ่มนะผมผมเอามังกรเล็กนะผมอันนี้ นั่นแน่ไฮโอเตะจะละนะผมอ่าเรามาโซนก่อนเลยนะครับอันนี้ คือตอนนี้ของผมก็มีนะผมมีเกาะแล้วคือคือค่อนข้างถึกในระดับหนึ่งนะผมมีอันตีด้วย คือสามารถเนี่ยครับผม รับ wave ได้ชิวๆเลยนะ รับ wave ทั้งแก๊กทั้งไฮยาเตะได้ครับผมอ่า skill ล็อกๆท่าแรกท่าสองนะครับ เนี่ยผม รถเข้าเราไอ้นี่ไปได้เลยนะผม ulti ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ cooldown ใหม่นะอันนี้ ใช้ไปเลยนะผมกัน creep รอเพื่อนมานะครับอันนี้ โอเคเราก็ดึงดึงจังหวะนะผมนั่นแน่แก๊กนะผมเอวผมดีนะครับอันนี้ คือดึงเราค่อนข้างยากนะผมอันนี้เราโยกโยกข้างหน่อย ล้างเราก็มีนะผมอันนี้เราก็ปั่นภาษาไปนะผม โอเคครับแก๊กเริ่มหัวเสียนะผม เริ่มดึงมั่วซั่วนะผมอันนี้ โอเคครับเราก็ กันกันไปก่อนนะครับอันนี้ โอเคไวโอเลตเรามาแล้วนะครับผมอันนี้ โอเคเรา เคลียร์ creep ไปเรียบร้อยแล้วฮาเตะเช็คเรื่อยๆนะครับอันนี้โอเคเราก็ท่าหนึ่ง โยนโยนไปนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเราเคลียร์ creep เลยนะอันนี้ โอเค โอ้โหแก๊กเริ่มออกแนวหัวเสียนะครับผมอันนี้เริ่มดึงมั่วซั่วนะครับอันนี้ โอเคครับเราจะไปป้อมกลางนะ โอเคเราเจออีลูเมียอีกแล้วนะครับผมอันนี้ เรียบร้อยนะครับเพื่อนเราเข้าไปแล้วนะครับผม ผม ulti เปิดให้นะครับผมกดกันป้อมไปนะครับถอยก่อนนะครับอือหือผมโนฮาเตะ ลำเต็มสูบนะครับผม ครึ่งหลอดนะครับคือ ของเริ่มขาดนะครับอันนี้ คือถ้ามีของพอๆนี่ผมอาจตายได้นะครับอันนี้โอ้โหแต่ว่าของเริ่มขาดนะผมรีบเคลียร์ creep ก่อน โอเคเพื่อนโซนๆให้นะครับผมเนี่ยเราเคลียร์ถอยเคลียร์ถอยนะครับปลาท่าแรก อันนี้ พลังแฝงขนมชั้นเราก็เด้งกันรัวๆนะผมเนี่ยครับ น่ารำคาญมากนะผมบอกเลยจุกจิกมากแทงตัวนี้ เล่นไปตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผมตายยากมากนะครับผม ยิ่งใครมีแบบว่า skill play สูงๆนี่คือแบบโอ้โหจุกจิกมากนะผม เนี่ยครับเรียบร้อยครับ หม้อเขาฮาเตะไม่รู้จะหนีไปไหนจริงๆครับผม โอ้โหฮาเตะเมื่อกี้คือยืนมอบเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมว่าเขาไม่ขยับเลยเขาเขารู้ว่ายังไงก็ตายอยู่แล้ว โอเคครับผม ไม่มีใครมากันทันนะนี้โอเคครับหวานหมูครับป้อมนี้ โอเคผมก็เคลียร์ creep นะผมอันนี้แทบจะไม่ต้องกลัวตัวไหนเลยนะ โอเคเคลียร์ creep กันไปนะครับ เนี่ยครับผม buff แดงนะครับ เวทให้หมดนะครับผม ไม่ต้องฟาร์มนะครับอันนี้ ซิลบอกเหงาเลยนะครับโอ้โหโดนเช็ค map ไป ซิลไม่มี buff เลยนะครับผมอันนี้โอ้โหน่าสงสารมากนะครับอันนี้ โอเคเรา ซุ่มนะผมเราซุ่มไปก่อนนะ โอเคคลิปชนแล้วนะผมอันนี้ผมมีปิดป้อมนะผมอันนี้อีลูเมีย มันรู้ชะตาตัวเองนะผมอันนี้เตรียมได้กันแน่นอนนะครับอันนี้โอเคผมสไลด์ปิดป้อมนะครับอันนี้ เอาเอาเพื่อนๆไม่ตีป้อมแล้วเพื่อนโอเค เคลียร์ creep ไปแล้วนะครับผมอันนี้ โอเคเพื่อนเราเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ โอเคผมก็โซนก่อนนะครับให้แก๊กมันดึงเล่นนะครับอันนี้ นั่นแน่ดึงไม่โดนผมเอ้าเรียบร้อยโอ้โหไวโอเลต โอ้โหผมช่วยไม่ทันครับอันนี้ โอ้โหผมหลบไวโอเลตรับกรรมนะครับอันนี้โอ้โห เพราะว่าไวโอเลตเมื่อกี้ครึ่งหลอดแล้วโดนไปนี่ก็โอ้โหเหลือแดงๆครับผมผมกดล้างไม่ทันด้วยเมื่อกี้ โอเคผมโดนดึงไปนะครับอันนี้โอเคถอยชิวๆนะโอ้โหเลเซอร์ จับแบบแรงมากอีลูเมียแบบผู้เคราะห์ร้ายอีกแล้วนะครับผมอันนี้ โอ้โหเนี่ยครับผมจังหวะดึงมานะเห็นเชือกออกมาปุ๊บ แอนิเมชันมันช้านะผมเราโยกได้นะโยกเอวได้นะ นะครับเคลียร์ creep ชิวๆนะครับผมเนี่ยตามภาษาแก๊กนะครับอันนี้ คือปั่นประมาณว่าถ้าแก๊กอยู่ตรงนี้คือทั้งป้อมบนป้อมล่างก็จะแตกนะผม เนี่ยครับ แก๊กบอกเซ็งมากเนี่ยกดล้างชิวๆนะผมปาท่าแรก ปาไปซิล ulti นะผมเนี่ยเรา ulti สวนได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ทู damage นะครับผมอันนี้โอ้โห อาเตะลำมาอีกแล้วนะครับผมอันนี้ โอ้โหรอดนะครับผมอันนี้ เนี่ยครับดูดิครับผมได้ตัดเลือดแล้วนะคราวนี้ แก๊กก็จะยืนลำบากนะครับแก๊กลิกเตอร์นะครับ นะครับโหอีลูเมียอีลูเมียบอกเซ็งมากครับผมผมปิดป้อมช่วยเพนกันนะครับ อีลูเมียจะตายอีกแล้วครับผมโดนอีกแล้วครับตอนนี้อีลูเมียเซ็งมากเลยครับ โอเคผมมาเอา buff แดงกันอีกแล้วนะครับผม ผมไม่ยอมกลับนะวันนี้ ยังเล้าหรือผมยังตีนะอันนี้นี่ครับ ulti สวนเลย ถ้าถ้าแลกไปนะครับผมเนี่ยครับได้ไปตัวนะครับขอตามโอ้โห เหงาเพื่อนๆโอ้โหเมื่อกี้จะหล่ออยู่แล้วโอ้โหโดนไฮยาเตะนะครับ กัดฟัน ulti สวนนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้เพนผมเอาคืนให้ได้นะครับได้ไปสามนะครับโอเคก็ถือว่า คุ้มนะครับผมอันนี้เอ้าลิกเตอร์แล้วเหลือนะครับเพื่อเรามาเติมนะครับเราเด็ด เนี่ยครับเรา เรา slow รอนะผมเรามีกอด slow เนี่ยครับ ฟันไปเรื่อยหนืดครับหนืดครับก้าวไม่ออกเรียบร้อย เนี่ยครับท่าแรกไปครับ โอ้โหลิกเตอร์บอก ยอมแล้วจ้าเมื่อกี้โอ้โห โดนผมเข้าไปก็หนืดด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีทั้งกีกอดปิดหน้าปิดหลังนะไวโอเลตโอ้โห น่าสงสารนะครับเมื่อกี้ เขากล่าวแบบว่ามาเคลียร์แล้วจะกลับบ้านไปรอๆนะครับวันนี้ก็ตายไปนะครับวันนี้ เล่นเมื่อกี้เขาประมาทไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ โอเคครับผมไปคลิปล่างเลยนะ ไวโอเลตก็ได้นะครับผม ได้ไข่มังกรไปหน้านี้ โอเคผมได้เกาะเกิดแล้วนะครับเพื่อนๆแทบจะอมตะเลยนะครับตอนนี้ โอเคผมโซนโซนนะครับผมอันนี้ โอเคผมเคลียร์คลิปกลางนะครับผมอันนี้ ให้เพื่อนตึงไว้ที่ป้อมล่างนะผมเคลียร์คลิปกลางมา นี่ครับไม่มีใครยุ่งนะครับซิลกระโดด กระโดดข้ามผมไปเลย อืมเหมือนผมไม่มีตัวตนนะครับผมคือ ยุ่งกับผมไปก็แบบเสีย skill ฟรีครับคือน่ารำคาญมากครับผมบอกเลยทาชิ โอเคนะครับผมลิกเตอร์เอาเรียบร้อยครับผมเข้ามาอย่างนี้โดนจับเลยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับนี่ครับผม ulti ไปเลยนะครับอันนี้ แจ็คดูนะครับผมล้างสวยๆนะครับอันนี้โอเคเราเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับผมอื้อหือไฮยาเตะบอกหลังขาดนะครับเมื่อกี้ เข้ามาอย่างนี้ก็หลังขาดนะครับผมนี่ครับผม มาจากเกาะสายหมอกเดียวกันนะผมโอ้โหแต่ตอนนี้ ตอนนี้ต้องห่างกันนะครับเพื่อนๆโอเคแก๊กใหม่แล้วนะผมอันนี้ อันนี้ก็ถอยได้นะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องฝืนขึ้นไปนะเพราะว่า ถ้าเราฝืนไปอย่างเงี้ยเราถูก shutdown หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่า เหมือนเอาเกมไปโยนนะเพื่อนๆแล้วก็มีเวลารอเพื่อนเกิดก่อนรอ set fight กันก่อนก็ได้นะผมเพราะของเรานำนะครับ เราไม่ต้องไปฝืนนะผมรอ Dark Slayer ขึ้นก็ได้นะ โอเคเอาไวโอเลตเล่นดีนะผม เหลือมังกรเล็กให้ผมนะ โอเคผมเรา เนี่ยครับผมเคลียร์ให้หมดนะครับผมเอาให้หมดป่านะครับผม ซิลตอนนี้ก็จะน่าสงสารหน่อยนะผมเข้าป่าก็ไม่เจออะไรนะผมป่า ขาวสะอาดเลยนะผม ลิกเตอร์จะเข้ามานะครับผมเรียบร้อยครับผมถอยมาก่อนขอสวนหน่อยปั๊บเข้าให้นะ ซิล ulti นี้ผมก็กระโดดสวนไปเลยนะครับผมท่าแรกไป true damage นะครับผมอันนี้ ร่วงนะครับอันนี้ โอ้โหแก๊กดึงลมอีกแล้วนะครับผมอันนี้ เมื่อกี้จังหวะนี้คือหิวผมมากนะหมันเชี่ยวผมนะครับผม ได้ไปสองครับผมปิดป้อมเลยนะผม เอาให้แตกเพื่อนๆเอาให้แตกเรียบร้อยครับแตกครับอันนี้ เนี่ยผมเล่นตามจังหวะเกมนะเมื่อกี้คือ เขากะมาปิด damage ผมนะทางลิเตอร์แล้วก็ซิลนะผมแต่ว่ามันปิดยากมากนะผมทาชิเนี่ย คือจังหวะที่มันสับเมื่อกี้คือซิลสับลมเลยครับผมอันนี้ เพราะว่าจังหวะที่ผมแบบว่า กระโดดฟันสี่ทิศแล้วเพื่อนๆ ulti ครับ ก็คือจะเหมือนเป็นอมตะเลยนะเมื่อกี้ ลงมานี่โอ้โหเกาะนี่แน่นๆนะเพื่อนๆโอเคครับเอา Dark Slayer นะเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับผมอันนี้ได้เขาได้หนึ่งทางนะครับผม โอเค นี่ครับผม true damage ไปเกาะเด้งๆนะครับ Dark Slayer เป็นของพวกผมแน่นอนนะครับ โอเคครับเช็ค map ก็ช้าไปนะครับอันนี้ พร้อมกลับบ้านนะครับอันนี้เตรียมปล่อยมังกรล่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะดันไปพร้อมกันนะครับอันนี้ โอเคเติมเลือดกันนะผมตอนนี้ผมปล่อยมังกรเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เผื่ออาจจะดึงเอามังกรโตเต็มวัยนะเพื่อนๆ Abyssal Dragon โตเต็มวัยนะ โอเคครับเราก็ไม่ต้องรีบนะเพื่อนอ่าแจ้งศัตรูหายไปนะผมเคลียร์ creep ไปรอมังกรดันนะครับอันนี้ โอเคทีมเราก็ไม่รีบไม่ร้อนนะ top lane เราก็ไปรอดักโซนๆตรงนู้นนะครับผม เล่นดีอยู่นะครับอันนี้ โอเคผมต้องเปิดพุ่มนะเดี๋ยวเราโดนอ้อมหลังนะครับผม ตอนนี้อีกทีมก็ทำอะไรไม่ได้นะเพื่อนๆได้แต่ อยู่ในป้อมนะครับผมโอเคผมชวนตีมังกรนะครับผม โอเคอเลเตอร์เคลียร์เรียบร้อยนะครับอันนี้ ทีมผมเอาไหมไม่เอานะครับผม ผมไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วขอขึ้นบ้านดีกว่านะครับผมวันนี้ ผมมีกิฟต์กอดไปเอาให้นะครับผมตอนนี้ เราโซนๆหน้าบ้านรอก่อนนะผม อีกทีมนึงเขาแทบจะไม่ได้ออกมานะผมตอนนี้ผมก็ยั่วยุให้เขาดึงผมนะเพราะว่ายังไงผมก็ออกมาได้อยู่แล้วนะครับผมนี่ครับผมยั่วยุแก๊ก ดึงดิเพื่อนดึงดิเพื่อนดึงไหมอ่ะเรียบร้อยดึงผมไปนะครับอันนี้ ผมกดล้างนะครับผมผม ulti สวนเข้าไปนะครับเพื่อนๆ พร้อมกดกันป้อมนะเรียบร้อยครับอย่างนี้ป้อมแหกครับผม ดึงผมเข้าไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับผมติด passive นะครับผมโอ้โห true damage นะนี่ครับสวนไป โอ้โหชิวๆเลยนะเพื่อนๆโอ้โห เรียบร้อยครับเพื่อนๆไม่มีอะไรผิดพลาดนะเมื่อกี้ กิวกอดได้ไข่มังกรด้วยนะผมโอ้โหมี buff มังกรด้วยนะ เรียบร้อยครับเรามี ulti ถ้าจะเป็นอมตะผม ulti เปิดเข้าไปเลย full damage เรียบร้อยครับเพื่อนเพื่อน จบเกมกันไปครับผม โอ้โหแท้งแห่งยุคนะครับผมทาชินะครับผมฮีโร่ในดวงใจผมเลยนะผม โอเคครับมาดูครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ตานี้ไปนะครับ มาดูกันเพื่อนๆมาลุ้นกับผมว่าผมจะได้หรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยนะผม เอ็ม วี พี นะครับผม นี่ครับผมสามแมนนะครับหล่อเท่เลยดูครับโอ้โห อย่างเฟี้ยวเพื่อนๆ โอเคครับผมกดถูกใจให้ทีมงานผมหน่อย โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับผม ขอบคุณมากครับ